แจกทอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟรีหลังอัปเดตสำหรับการอัปเดตนะครับมีอีเวนต์ใหม่นะครับเพิ่มมา สอง อีเวนต์นะครับที่แจกทองรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญทองนะครับอันที่หนึ่งนะครับจะเป็นอีเวนต์แข่งออนไลน์นะครับเป็นอีเวนต์เพิ่มเติมมาหลังจากอัปเดตนะครับห้าสิบ เหรียญทอง อันที่สองนะครับจะเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับจะต้องแข่งให้ชนะทั้งหมด สาม ครั้งนะครับจะได้รับ หนึ่งร้อย เหรียญทอง รวมทั้งหมดหลังการอัปเดตนะครับจะได้รับแจกเหรียญทองฟรีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญทอง มีใครเป็นเหมือนผมไหมครับสำหรับโหมดทัวร์นาเมนต์นี้จับคู่หาผู้เล่นไม่เจอ หลังจากการอัปเดตเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับมีหลายๆคนออกมาพูดถึงโหมดทัวร์นาเมนต์นี้นะครับที่ไม่สามารถหาผู้เล่นออนไลน์เจอนะครับหรือใช้เวลานาน ซึ่งหลังจากเมื่อวานที่ผมได้ลองเข้าเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็พบปัญหาการรอผู้เล่นเป็นเวลานานมาก ทั้งๆที่ความเป็นจริงในโหมดนี้ควรที่จะหาผู้เล่นได้เร็วมากกว่านี้เนื่องจากโหมดนี้นะครับมีแจกทอง หนึ่งร้อย ทอง แต่ว่าตอนนี้นะครับทางระบบนะครับได้ปรับปรุงแก้ไขในโหมดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเข้าไปเล่นเก็บเหรียญทองหนึ่งทองได้จากในโหมดทัวร์นาเมนต์นี้นะครับโดยจะต้องชนะทั้งหมด สาม ครั้งนะครับกับผู้เล่นออนไลน์ทางบ้าน
นูเยสเก่งจริงหรอ สำหรับกองหน้าที่โชว์ฝีเท้าโดดเด่น อย่างนูเยส มีค่าพลังที่สูงมากในเกมแต่ในชีวิตจริงกลับไม่มีความโดดเด่นเลย เพราะฟอร์มที่ยิงออกนอกกรอบเกือบทุกครั้งและโอกาสทำประตูที่เยอะแต่ไม่สามารถทำประตูได้สำหรับนูเยสในตัวเกม ต้องยอมรับว่ายิงคมมากโหม่งบอลคือท่าไม้ตายเหมาะสำหรับสายโหม่งบอลมากที่สุด แล้วคุณล่ะรู้สึกแบบเดียวกับผมไหมว่าในเกมเก่งกว่าความเป็นจริงเยอะแต่ยังไงก็ตามผมก็จะใช้นูเยสในการลงสนามเพื่อเป็นตัวแบกให้กับทีมผมเสมอ คิดเห็นอย่างไรกับความโหดของนูเยสแลกเปลี่ยนใต้คอมเมนต์ได้ครับ